สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำ model ของเรานะครับ ให้มันเป็น block กันนะครับผมวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะครับไปเริ่มกันเลยมาที่ modifier นะครับผมแล้วก็ add modifier ที่ชื่อว่า remesh นะครับผม remesh remesh เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวเลือก แต่ว่าที่ใช้จริงๆก็จะเป็น block นะครับผมอ่ะมาเลือกที่ block ครับผม เลือกเข้าไปนะครับอ่ะมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆนะแต่มันจะไม่มีความละเอียดเนาะเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเพิ่ม model เราจะยิ่งละเอียดนะครับผมสักแปดนะที่ผมชอบประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับผมว่าเจ็ดเนี่ยดูดีนะครับ ก็คือเราก็ลองกดดูนะครับ ผมยิ่งถ้ายิ่งน้อยอ่ะมันจะยิ่งมีสี่เหลี่ยมที่น้อยลงนะครับผมเออแต่ว่าก็จะมีอันอื่นอีกอันนี้ก็จะเป็นเหมือนให้ smooth แต่ส่วนมากแล้วเราก็จะใช้ subdivision เนาะไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เท่าไหร่นะครับผมแล้วมันก็จะดูแบบมีความ smooth เนาะแต่ส่วนมากผมจะใช้ subdivision แล้วก็ shade smooth ในพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะครับ นอกจากจะเป็น block เนาะถึงจะได้ใช้จริง ๆนะครับผมแต่ถ้าเยอะไปประมาณสักแปดเก้าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะค้างนะครับผมเนาะแล้วจะแบบไม่เกินแปดนะครับกำลังดี